Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight.
ชื่อนันนะผมเป็นช่างภาพนะครับ แล้วก็เจ้าของสตูดิโอถ่ายภาพ FotoCandiny ครับผม
ชื่อโอค่ะ เป็นแฟนพี่นันค่ะ
ทำอะไร
แค่นี้
ตอบหน่อยทำอะไร
เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวค่ะ
You're my every reason.
มาถ่ายภาพที่สตูดิโอค่ะ เป็นลูกค้า
เป็นลูกค้าชุดแรกชุดอะไรนะที่มาถ่าย
ชุดไทยค่ะ
ก็จริงๆเข้ามาครั้งแรกเจอหน้ากันเขาเป็นลูกค้านะผมก็ ไม่ได้คิดอะไรตั้งแต่ตอนแรกนะครับ
<laughs> ก็เห็นเขาเก่งดีค่ะ
ว่าไง
ก็เลยชอบ ประทับใจที่เขาเก่ง ก็เห็นเขาทำงานเก่งแล้วก็เลยชอบค่ะ ก็เลย
ก็คือประทับใจตั้งแต่แรกเลย
ใช่
อันนี้ก็เริ่มประทับใจตั้งแต่ดอกไม้มาส่งที่บ้านช่อแรกนะครับ อันนั้นไม่รู้ตัวเลย แล้วก็มีมาเรื่อยๆ
หนูจีบก่อนค่ะก็ชอบแล้วก็ส่งดอกไม้ส่งอาหารคลีนมาจีบ
ครับผม ตอนแรกก็คือยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนมาจีบ เพราะว่าก็คือมีแต่ดอกไม้กับมีโน้ตเขียนข้อความมา ก็ส่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยที่แรกเขาส่งแบบว่าบราวนี่นะ <laughs> ตอนแรกส่งบราวนี่มาผมก็ทานไม่ได้ ก็เลยเหมือนมีคนชงให้ไปพิมพ์ใต้คอมเมนต์ ถ้าเกิดว่าส่งอาหารคลีนมารักตายเลย หลังจากนั้นก็มีอาหารคลีนมาทุกวันเลยครับ นี่ก็เริ่มรู้สึกประทับใจตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาครับ แต่ตอนนั้นผมยังไม่เห็นหน้านะว่ายังไม่รู้เป็นใคร ก็วันที่ 31 มกรานะครับ ก็ที่หัวหิน ไหนเล่าต่อสิ
ก็เซอร์ไพรส์ค่ะ ก็ เซอร์ไพรส์ทำลูกโป่งแล้วก็ขอเป็นแฟนเขา
ไหนลูกโป่งมีอะไรบ้างครับ
<laughs> ไม่ต้องเป็นแฟนกันนะ
บอก detail หน่อยได้ไหม
เป็นแฟนกันนะ
แล้วมีอะไรอีกนะ
<laughs> นั่นคือดอกไม้
<laughs> ครับผม ก็ moment ที่ดีร่วมกันก็คือมีหลายตอนมากๆแล้วเพราะว่าน้องโอเขาจะชอบไปเที่ยวเนาะแล้วไปเที่ยวแต่ทีก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์มีดอกไม้ มีดินเนอร์อะไรเงี้ยส่วนผมก็จะชอบพาเขาไป camping พาไป camping ครั้งแรกก็ไปเจอน้ำป่าเลยที่คลองมะเดื่อแต่ว่าน้ำป่ามาหลบกันอยู่ในรถฝนตกแรงมากแต่ก็ ประทับใจครับทริปนั้นก็ทำให้ รู้จักกันแล้วก็รักกันมากขึ้น
<chuckles>
มีอะไรอีกไหมเสริมไหม
ประมาณนั้นแหละ
<laughs> ไม่เสริมเลยเหรอ
ที่เชียงใหม่ค่ะเป็นทริปแรกที่ไปด้วยกัน ที่เดินทางไกลด้วยกันแล้วก็ได้ไป
อืม
เรียนรู้กันนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ เริ่มไปเที่ยวด้วยกันบ่อยขึ้น
ครับก็ทริปแรกก็คือไปที่บ้านป่าหมอกนะก็คือไปดูแบบบรรยากาศดีมากแล้วขึ้นไปอ่ะมันไม่มีอะไรเลยก็คือถูกบังคับให้อยู่ในห้องทั้งวัน <laughs> ก็เลยได้มีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะครับผมหลังจากนั้นก็ไปเที่ยวด้วยกันเรื่อยๆจริงๆสิ่งที่ประทับใจก็คือมีหลายอย่างก็คือทุกครั้งที่เราอยู่ด้วยกันก็คือผมอาจจะประทับใจเขามากเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ดูแลผมแบบดีมาก ไม่ว่าจะเรื่องอาหารการกินเรื่องน้ำเนิ้มอะไรเงี้ยเขาจะดูแลผมดีมากครับผมเวลาอยู่ด้วยกัน ไม่เสริมเลยนะพี่แอนก็ดูแลดีมากเหมือนกันอะไรเงี้ยไม่ อะไรครับ ก็สำหรับผมนะครับก็คือน้องโอเขาจะก็คือเขาดูแลแบบว่าเรื่องการบ้านการเรือนเนาะก็คือ ดูแลดีมากแล้วก็เรื่องตู้เย็นเนี่ยก็คือจัดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ดูแลเราแบบว่าค่อนข้างโอเคเลยครับก็คือแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนก็คือมีอะไรเขาจะ ถามเราเป็นอะไรก็จะถามเราตลอดแล้วก็เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยงี่เง่า ใช่ไหมไม่ค่อยงี่เง่าเนาะ <laughs> ครับผม
ค่ะ ส่วน ที่เลือกพี่นันเพราะว่าเขาไม่เจ้าชู้ค่ะ ไม่มีเรื่องผู้หญิง ที่ทำให้ไม่สบายใจ และเวลาไปทำงานอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรให้คิดมาก ก็คิดว่าเขาอยู่กับเขาแล้วเขาดูแลเราได้ค่ะแล้วก็เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ มีความมั่นคงในชีวิตค่ะ
ก็จริงๆวันที่ขอแต่งงานก็คือตรงกับวันนี้พอดีก็คือวันที่วิดีโอเปิดอยู่ก็คือวันที่1ธันวานะครับเพราะว่ามันเป็นวันเกิดผมพอดีแล้วผมก็เลือกที่จะขอแต่งงานในวันที่1ธันวาก็คือวันเกิดผมด้วยแล้วก็มาแต่งงานในวันที่1ธันวาก็คือวันเกิดผมเช่นกันนะครับก็จะได้จำง่ายๆจำไม่ยากทีนี้ก็คือขอแต่งงานไม่เตรียมไม่ได้ทำอะไรมากครับผมก็คือ น้องโอ๋เขาจัดงานวันเกิดให้ผมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมก็จะรู้ว่าเพื่อนๆอ่ะมากันครบเพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกวันนั้นเป็นวันที่ผมขอน้องโอ๋แต่งงานนะเพราะว่าทุกคนอยู่กันหมด ก็เตรียมการก็คือไม่เป็นไรมากครับก็คืองานจัดที่เดอะบริกผมก็เตรียมแหวนแต่งงานมาแล้วก็ขอเขาแต่งงานตอนที่ Happy Birthday พอดี
อืมดอกไม้อะ
อืม
ดอกไม้ช่อแรกที่เขาให้ตอนครบรอบ3 เดือน
อืมของผมที่ประทับใจสุดก็ดอกไม้ช่อแรกที่ผมไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าใครเป็นคนให้จำได้ว่าดอกช่อใหญ่มาก
ก็ส่วนมาก
<laughs> ส่วนมากน้องโอเขาเป็นคนง้อก่อนนะครับ
<laughs> ก็
มีหลากหลายวิธีครับ <laughs> ไหนลองอธิบยกตัวอย่างมาหน่อย
<laughs> ก็จะไปกอดไปโออะไรอย่างเงี้ยไปโอก็ไปคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีครั้งหนึ่งครับก็มีเปิดประตูมามีเทียน
<laughs>
<laughs> เต็มพื้นเลย บอกขอโทษอะไรเงี้ยครับอืมส่วนผมก็จะมีงอบ้างครั้งไหนผมผิดผมก็จะเป็นคนงออะไรเงี้ยผมก็จะรู้ตัว
ถ้าไม่ผิดก็ไม่งอ
<laughs>
<laughs> ก็ จะรักแล้วก็ดูแล กัน ไปเรื่อยๆค่ะก็จะ ถ้าทะเลาะกันอะไรเงี้ยก็จะพยายาม อดทนแล้วก็ปรับความเข้าใจกันให้ผ่านไปได้ไปให้ถึงที่สุดอะไรที่ชอบสุด <laughs> ข้าวผัดแกงกะข้าวแกงกะหรี่ให้กินแต่ค่ะไม่ชอบ
ครับผมส่วนผมก็จะอยู่กับน้องโอ ไปเรื่อยๆครับก็คือจะไม่ไปไหนแน่ๆครับอยู่ด้วยกันไปตกลงปรงใจกันแล้วก็ไปให้ถึงที่สุดครับอะไร <laughs> อะไรอ่ะ ชอบเมนูอะไรที่น้องโอทำกับข้าวให้กิน น้องโอทำกับข้าวให้กินอยู่ไม่กี่อย่างครับเพราะช้อยไม่เยอะ <laughs> ตอบง่ายแล้วก็คือที่ชอบสุดคือต้มจืดมะระจริงๆทำประมาณสองสามอย่างแต่ว่าที่ชอบแล้วกินได้เรื่อยๆกินได้ทุกวันเลยก็คือต้มจืดมะระครับทำอร่อยมากพี่เคยทำอะไรกินไหมเคยทำข้าวแกงกะหรี่แต่ไม่ชอบชอบไข่ดาวกรอบๆมากกว่าทำไข่ดาวกรอบๆให้ชอบกว่าข้าวแกงกะหรี่
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้งเหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนหัวใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่ง
เหมือนคนกำลังมีรัก เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหายเหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมาก
เหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่ง ใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้งเหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนหัวใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่ง
เหมือนคนกำลังมีรัก เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหายเหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมาก
เหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร
อย่างหนึ่งที่พี่เห็นก็คือว่ามันดูมีความสุขกันจังเลยอ่ะคือมันน่ารักมากแล้วมันก็ดูมีความสุขแล้วก็พอได้ยินข่าวดีก็ยิ่งรู้สึกว่าเราอยากมีส่วนร่วมนะครับพวกเราทุกคนเนี่ยแหละครับต้องช่วยกันสนับสนุนความรักของเขาทั้งสองนะครับช่วยกันเติมแต่สิ่งดีๆนะครับให้กับเขาเขาสองคนพยายามเติมความสุขให้กันและกันทุกๆวันให้อภัยซึ่งกันและกันทุกๆวันพยายามหาสิ่งดีๆให้กันทุกๆวันพวกเราในฐานะที่เป็นคนรอบข้างผมก็รู้สึกว่าเราก็มีหน้าที่ครับในการที่จะช่วยพวกเขา ให้เขามีความสุขแบบนี้ไปทุกๆวันนะครับแล้วก็ช่วยอวยพรให้เขานะครับมีความรักที่ยั่งยืนต่อไปได้นะครับก็ขอเชิญทุกๆท่านนะครับดื่มพร้อมกันนะครับ ครับ1 2 3ใช่ โย ใช่โยใช่โยขอบพระคุณนะครับ
ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร ว่ารักคืออะไร ได้รู้โดยไม่ต้องรอ ว่ารักคืออะไร